สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนา family ครับ อาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ มาทานหญ้าเฉยๆนะครับ วันนี้อาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวมาทานหญ้านะครับ แม่แม่จ๋ามาดูบรรยากาศนะครับ สองสาวนะครับ รักกันมากนะครับ น้องนาตยาพี่วาสนานะครับ รักกันเหมือนพี่กับน้องเลยนะครับ นี่ครับกินเยอะมากครับสองสาว โชคดีนะครับที่อยู่พัทยานะครับที่ว่าพอจะมีอาหารให้สองสาวได้ทานอิ่มครับแล้วก็มีอาหารเยอะนะครับ ทั้งหญ้าทั้งอ้อยทั้งต้นสับปะรดนะครับ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ใจดีแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะครับ ที่คอยเอ็นดูน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องนาตยาพี่วาสนาและครอบครัวนะครับอาบน้ำปะแป้งมาใส่ชุดนะครับแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ สองสาวนี้ชอบแต่งชุดสวยมากครับ ต้องขอบคุณชุดสวยๆครับจากแม่ เอฟ ซี นะครับที่ตัดมาให้นะครับ ชุดก็เล็กหมดแล้วครับ <laughs> ชุดสาวลำสิงกับสาวลำวงครับแม่ๆครับ เล็กเบิดแล้วครับตัวหน่อยแล้วครับบ่หูว่าชุดหน่อยคือสร้างเขาตัวใหญ่ขึ้นนะครับพี่นาตยาก็อ้วนมากครับ อ้วนตุ๊ปุนะครับมาดูด้านหลังครับแม่แม่โอ้ยสวยอีหลีครับ สีสันสวยงามสุดสาดสะดุดตามากครับ <laughs> สีสันสวยงามสะดุดตามากครับ ดูสิครับ ถ่ายลำลามมางามเนาะเพิ่นเป็นอาหารนะครับหญ้าครับหญ้าก็เกี่ยวมาไว้ให้นะจ๊ะแม่แม่จ๋าโน่นอีกสาเล้งหนึ่งครับ แล้วก็มีสับปะรดนะครับที่พี่ เอฟ ซี นะครับ ให้คะแนนมาซื้อให้กับน้องนาตยาและพี่วาสนานะครับ ขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี มากๆนะครับ ขอให้พี่พี่ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ บางท่านก็มาอุดหนุนลอตเตอรี่นะครับ บ้านของน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ก็พี่ๆได้อุดหนุนหนึ่งใบก็เท่ากับได้เลี้ยงช้างนะครับ เท่ากับได้เลี้ยงอาหารช้างด้วยนะครับ เพราะว่า กำไรที่ได้จากลอตเตอรี่ก็ไม่มากนะครับแม่ๆครับ ก็พอได้จุนเจือครอบครัวนะครับใช้จ่ายในชีวิตประจำบ้างใช้กับคนบ้างใช้กับช้างบ้างนะครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุน นะครับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับได้มีงานทำนะครับ แล้วก็พอได้มีค่าใช้จ่ายจุนเจือครอบครัวไปนะครับในแต่ละวันนะครับในยุคนี้ นะครับยุคโควิดก็กระทบกันทุกคนทุกท่านนะครับ น้องนาตยาพี่วาสนาและครอบครัวก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้แม่แม่ เอฟ ซี ใจดีพี่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะครับ ได้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันเนาะแม่เนาะ นะครับผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับในการรับชม นะครับสองสาวได้ทานอาหารแต่ละวันนะครับ พอควรก็ไม่มีอะไรนะครับ จะมอบให้นะครับนอกจากกำลังใจดีๆนะครับจากสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับและครอบครัวนะครับ นี่ครับ เอาชุดสวยๆมาฝากแม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ดูท่ายืนแต่ละเชือกครับ <laughs> ชิลมากครับ พี่นาตยาก็จะยืนอีกแบบหนึ่งครับพี่วาสนาก็จะยืนอีกแบบหนึ่งครับโอ้ยท่ายืนเป็นไหม มาแต่งตัวสวยนะครับฐานหญ้าทำฐานอ้อยนะครับ ปอกวนก็ได้ไปเปลี่ยนอาหารมาให้ทุกวันทุกวันนะครับเพื่อสุขภาพของน้องช้างนะครับ ทุกวันนี้น้องช้างก็รู้สึกว่าจะไม่สบายเยอะนะครับ พ่อควรและครอบครัวน้องนาตยาพิวาสนาก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวช้างด้วยนะครับ โอ้ยสวยงามอีหลีอีเมีย เวลาเขาทานนะครับพ่อควรดูแล้วก็มีความสุขนะครับ อาหารนาตยา นาตยาจ๋า นาตยาจ๋า นาตยาจ๋าแสบบอ นาตยาแสบบอ เคี้ยวอยู่นะครับ ถามพี่วัดแสบบอพี่วัดเจ้าแสบบอ <laughs> นาตยาจ๋า ไงลูก อร่อยไหมลูก นะครับ ทำความสะอาดให้ทุกเช้านะครับที่นอนช้างที่อยู่ช้างนะครับเพื่อสุขภาพของช้างเนาะแม่แม่เนาะ นะครับก็เหมือนคนนะครับเราได้อยู่ที่สะอาดนะครับที่ อ่า ยังไงนะครับมันสะอาดสะอ้านมันก็มันก็ดีนะครับดีต่อสุขภาพคนและช้างนะครับ ดีทั้งสุขภาพจิตดีทั้งสุขภาพ กายนะครับ นาตยาก็ยี่สิบแปดปีแล้วนะจ๊ะแม่แม่ ยี่สิบแปดปีแล้วครับพี่วาสนาก็สี่สิบนะครับอายุสี่สิบปีนะครับนาตยาจ๋า สวัสดีจ้าทักทายแม่แม่หน่อยไหนคนเก่งสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เรียกแม่หรือยัง แม่เก่งมากลูกไปไปถอยถอยลูกถอย ถอยไปกินหญ้าเร็ว พี่วาสนากินครับอุ้ยกินคำใหญ่อีดีครับ ยังเล่นยางรถอยู่นะครับแต่ว่าพ่อควรไม่ให้เล่นเยอะนะครับ ยังไม่ให้เล่นเยอะนะครับช่วงนี้ครับ อะไรลูก เบิดละบอลูกเบิดละบอ หิวอีกนะครับเขาบอกเบิดแล้วเบิดแล้วนะครับ พ่อควรก็จะให้ทานตอนกลางวันนี้ทาคือทานเยอะมากนะครับ อ่าหญ้าที่เกี่ยวมาให้นี่ก็ จะโยนให้ทานหมดเลยนะครับหนึ่งวันนะครับสองเชือกนะครับ ตอนกลางคืนก็จะให้เป็นต้นสับปะรดนะครับเป็นต้นสับปะรดนะครับแทนนะครับ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปครับแม่ๆครับสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอาหารช้างนะครับ ก็เหมือนคนเนาะแม่เนาะบางทีเราทานแต่ แต่อย่างเดียวๆมันก็เบื่อก็แบบยังไงนะครับมันจำเจนะครับ ช้างก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเขากินหญ้าเราก็จะให้แต่หญ้านะครับ เราก็เปลี่ยนบ้างนะครับต้องขอบคุณพี่ๆนะครับบางท่านก็ได้ ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ยังให้เป็นค่าขนมน้องช้างอีกนะครับ บางท่านก็ให้นาตยาจับให้นะครับจับลอตเตอรี่ให้นะครับก็ให้เป็นค่าขนมนาตยานะครับและพี่วาสนานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้โชคใหญ่นะครับได้มีโชคนะครับ ได้ทำบุญกับช้างนะครับได้ให้อาหารช้างได้ให้ รางวัลช้างได้ป้อนกล้วยช้างนะครับพี่วาดถอยมาเร็ว คันครับแม่ๆครับเขาอาบน้ำแล้วเขาจะจะคันเนื้อคันตัวอย่างนี้นะครับช้างครับจะหาที่ถูที่บางทีก็จะเล่นดินนะครับแต่อันนี้ได้ใส่ชุดแล้วคงไม่เล่นนะครับ <laughs> เพราะเขาชอบนะครับถ้าได้ใส่ชุดแล้วเขาจะชอบนะครับนาตยาหันหน้ามาลูกเร็ว หันหน้ามาพี่ลูกหันหน้ามาคนเก่งใส่คนเก่ง คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีพี่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะครับที่เอ็นดูครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไหนนาตยาขอบคุณค่าแม่แม่ยังลูก ขอบคุณค่าแม่แม่สวยๆหน่อยลูกคนเก่งสวยๆลูกถอนสายบัวลูกถอนสายบัว ถอนสายบัวยังไงลูกคนเก่งเขาถอนสายบัวยังไงลูกขอบคุณค่ะ bye bye ยังลูก bye bye เอา bye bye แม่แม่หน่อย bye bye แม่แม่หน่อยลูก ไหนคนเก่งเอาอะไรลูกโอ้มันไม่มีอะไรลูกเอา bye bye ยกมือขึ้น bye bye แม่แม่หน่อยลูกเร็ว เร็วไอ้ยกมือขึ้น bye bye หน่อยลูกยกมือขึ้น bye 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 มือลูกมือด้วยมือด้วย bye bye <laughs> มีควานตัวน้อยมาด้วยครับน้องก๋วยเจ๋งนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับจะไปเอาหญ้าอีกแล้วครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขนะครับวันนี้สวัสดีครับ